เมื่อก่อนข้าเคยขโมยเงินเถ้าแก่ จึงถูกไล่ออก แต่เงินไม่มากอะไรเลยนะ
เออข้าข้าก็พูดกับเขาอะ แต่เราไม่ได้ทะเลาะกัน ข้าถือตะกร้าจะไปเก็บผักเพื่อจะให้อาจารย์กิน
เจ้ามาแล้วเหรอ
อ๋อ อาจารย์ครับ ข้าจะไปเก็บผักมาทำอาหารให้อาจารย์
ข้าใครพูดกับเจ้ากันไปพ้นไป
เออ แต่ว่า เขาไม่ได้ฆ่าเขานะ ตอนนั้น เขาไม่ได้เข้าใกล้เขาเลย
ถ้าอย่างนั้น นายช่างจางถึงก่อนและพูดกับหัวหน้าหลอ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ ข้าพูดกับอาจารย์เสร็จ ข้าก็ออกมาก่อนที่นายช่างจางแค่แป๊บเดียว หลังจากที่ข้าไปไม่นานก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของนายช่างจาง
ข้า ข้าก็ได้พูดกับท่านพ่อเล็กน้อย
ข้ารู้แล้ว เพราะว่าเมื่อตอนเที่ยงข้าเห็นเจ้าอยู่กับเขา
ข้า ข้าหมายถึงก่อนหน้านั้นข้าได้พบท่านพ่อ เพื่อบอกให้ท่านมาพักผ่อน <laughs> ท่านพ่อ ข้างนอกลมแรงมาก เข้าไปพักผ่อนเถอะค่ะ
ความจริงแล้วข้าเป็นพยานให้แม่นางหลิงได้ นางได้พูดกับหัวหน้าหลอไม่กี่คำ ข้าบังเอิญเห็นเข้า
คุณชายโจ ขอถามหน่อย ข้าคิดว่าท่านคงรู้ ท่านคิดว่าหัวหน้าหลอ ตายได้นานแค่ไหนแล้ว
เออ ประมาณสองชั่วยาม
สองชั่วยามเหรอ มันแปลกมากนะ จะตายไปแล้วสองชั่วยามได้ยังไงอะเป็นไปไม่ได้หรอกหลิงเอ๋อ เจ้าไม่ระแคะระคายเลยเหรอ
เออข้า ข้าไม่ได้โกหกนะ มือปราบหลี่เป็นพยานได้
ข้าคิดว่า เราไม่ควรจะสอบถามรวมกันแบบนี้ เอาอย่างนี้นะ ผู้ชายซื้อถูตามเข้ามาเราจะไปถามทีละคนมือปราบลีท่านอยู่ที่นี่ นับแต่นี้เป็นต้นไปเราจะสอบถามทีละคน ชายโจ ท่านเป็นคนแรก
เออ ข้าเหรอ ตอนไปเก็บสมุนไพรข้าปวดหัวเล็กน้อย และได้พบซือถือหูหยิน จากนั้น ข้าก็เข้าไปพักในบ้านของหัวหน้าหลอ พอกินยาแก้ปวด ข้าก็เลยนอนหลับอ๋อและหลังจากนั้นท่านก็กลับมาพอดีเลยข้าถึงได้ตื่นขึ้นท่านก็เห็นนี่นะ
ใครเป็นพยานให้ได้
เอ่อนอกจากซือถูหูหยินแล้ว ก็ไม่มีใครอีกเลย
ขณะที่เขานอนพักผ่อน อาจจะมีใครฉวยโอกาส วางยาเขาก็ได้
อ่าแน่นอน เอ่ออาจจะเป็นไปได้ เอ่อคนที่เกลียดชังหัวหน้าหลอต่างอยากให้เขาตายเร็วๆนอกจากหลิงเอ๋อคนเดียว เอ๊ะข้าคิดไม่ออกจริงๆเอ่อ คือคือหลิงเอ๋อเป็นเด็กสาวที่ดีมากจะเป็นลูกสาวของหัวหน้าหลอได้ยังไงเออคิดดูสิหลิงเอ๋อกับอี้ถงสองคนรักกันมาก แต่ว่าหัวหน้าหลอใช้หลิงเอ๋อแต่งกับเจี้ยนซือ ส่วนเจี้ยนซือเอ่อยอมเป็นวัวเป็นควายรับใช้เขาก็เพื่อต้องการภาพอรหันต์ หัวหน้าหลอต้องการที่จะให้เขาเป็นลูกเขยจะได้มอบภาพอรหันต์ให้เขา แต่ว่าหลิงเอ๋อไม่ได้รักเจี้ยนซือ เออเรื่องนี้สับสนมาก ไอ้ ถ้าหากว่า ข้า ต้องอยู่เป็นเบี้ยล่างของเขาแล้วก็ ในชาติเนี้ย ข้าคงไม่กล้าพบหน้าใคร
เป็นยังไง ลองพูดมาสิ
เรื่องมาถึงขั้นเนี้ยข้าขอพูดตามตรงนะ เมื่อก่อนเนี้ยหัวหน้าหลอเคยเป็นช่างปั้นดินที่บ้านข้าพอเขารู้ว่าเพื่อนข้าคนหนึ่งเป็นนักโทษเขาก็อยู่บ้านข้าตลอดแล้วคิดอุบายตั้งเงื่อนไขกับข้า เขา บอกว่าข้าจะต้องหายามาให้เขาให้ได้ ไม่งั้นเขาจะแจ้งทางการ พูดตามตรง คือตอนนี้ข้าเห็นเขาตายข้าข้า เอ่อข้ารู้สึกเบาใจขึ้นเยอะเลย นะ จริงสิ ตอนที่ข้ากลับมาบ้านเอ่อ ข้า ได้เห็นเหตุการณ์บางอย่าง บ่ายของวันนี้ ขณะที่ข้าเดินทางกลับ ได้ยินหัวหน้าหลอกำลังคุยกับใครสักคนน่ะ เพียงแต่ว่า ได้ยินไม่ชัดว่าเขาทะเลาะอะไรกัน แต่ว่า ข้าดูออกว่าหัวหน้าหลอเขาโกรธมากความโกรธของเขา มันอาจจะเป็นสาเหตุทำให้โรคหัวใจกำเริบก็ได้
เจ้าเห็นหน้าคนคนนั้นหรือเปล่า
ฟังเสียงแล้วน่าจะเป็นผู้ชายแค่นี้ข้าแยกออก
หัวหน้าหลอ อาจจะถูกหลวงจีนนั่นฆ่าตาย หลังจากเขาพบกับท่านพี่แล้วก็หายตัวไป เรื่องนี้น่ะน่าสงสัยมากเลยนะ
นี่เจ้าทำอะไร
เออเออ ไม่มีอะไร ข้าแค่อยากจัดการกับศพของอาจารย์หน่อยนะ
ขาท่านยังไม่หายดีเดี๋ยวข้าทำเอง อุ๊ยแย่แล้ว ภาพหายไป
หึ
ข้าน้อยขอตัวก่อนนะ
เขาเป็นคนฉลาด
คนฉลาดมักจะทำผิด
ท่านคิดว่าคนที่คุณชายโจพูดถึงจะใช่จางอี้ถงหรือเปล่า
คุณชายซือถูภาพอรหันต์ของพ่อข้าถูกขโมยไปแล้วอ่ะ
ถูกขโมยไปเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ มีอะไรเหรอ
เจี้ยนซือหนีไปแล้ว
ต้องเป็นศิษย์พี่เฉิงแน่ที่ขโมยภาพอรหันต์แล้วหนีไปอ่ะ
เสี่ยวเยี่ยล่ะ
นางตามคุณชายโจไปแล้ว
ข้าอยู่ข้างศพท่านพ่อเพราะข้าไม่ดีเองทำให้ภาพหายไป
เอาละใจเย็นวะลิงเออไม่เป็นไรนะแยกย้ายกันตามหาใครไปทางด้านโน้น
เอาได้
เออ
หยุดนะ
เฮ้ย
นี่ท่านเองเหรอเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยตกใจแทบตาย เมื่อกี้เคยเห็นคนคนหนึ่งก็เลยวิ่งตามมาเสียดายที่คบเพลิงดับซะก่อนนะนะ
ผู้ตรวจการ ผู้ตรวจการพวกท่านวิ่งมาเร็วมากข้าตามไม่ทันน่ะฮะ
เขามีกุญแจประตูหลังเขาจะต้องหนีไปทางประตูหน้าแน่
หน้าวิหารหนิงเอ๋อกับเสี่ยวเยี่ยอยู่นั่นตามเข้ามา
ฮะเกิดอะไรขึ้น
จินซือฟันมือเขาไหนแล้วยาล่ะ
ยาอยู่ในตะกร้าข้า
อ๋อ
มา นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ ฮะแปลกจังเลยขวดยาสลบของข้านี่นะ
มันหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ช้าก่อนนะ หากเจี้ยนซืออยู่ข้างหน้า แล้วที่ข้าเห็นข้างหลังนั้นเป็นใคร
เอ๊ะ หรือจะเป็นเจ้าอาวาสเจียวหมิง
ไป พระเจ้ารออยู่นี่อย่าไปไหน
ฮะ
ฮะ
ภาพอรหันต์ไม่อยู่กับเขา
ไม่อยู่กับเขา อ๋อ ข้ารู้แล้ว รู้ว่าเจียหมิงเป็นใคร เจียหมิงเจียหมิง เป็นคนเดียวกันกับโจรภูเขา ที่แท้ก็เป็นหลวงจีนปลอม แต่ทำไมจะต้องชิงภาพอรหันต์ไป
หรือเป็นเทพยุทธที่ยุทธภพกล่าวขานกัน มิน่าถึงปรากฏในวัด
อ๋อใช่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 ท่านพูดถูก
คดีนี้สับสนมาก เราต้องเริ่มต้นค้นหาในวัดนี้แล้ว ต้องมีเงื่อนงำแน่ โจรภูเขาจะซ่อนตัวอยู่ในวัดเพื่อชิงภาพของหัวหน้าหลอให้ได้ แต่ไม่มีโอกาสได้ไป ไม่รู้ว่าครั้งนี้ภาพจะตกอยู่ในมือของเจี้ยนซือ ครั้งแรกที่ข้าพบเขาเขาถือประคำนี้อยู่ในมือ
ลูกประคำนี้เป็นของประจำกายของใต้ซือเจียหมิง
ประคำเม็ดใหญ่ขนาดนี้แต่ทำไมเบาจัง
ข้าขอดูหน่อย
ใช่แล้ว เขาลืมเอามันไปด้วยนี่เองอะ
อ๋อที่แท้เขาเอาดินมาทำเป็นลูกประคำพวกนี้นี่เองอะ